ทักทายตอนเที่ยงค่ะพี่น้องค่ะใกล้จะเที่ยงแล้วล่ะ มื้อนี้ยายเฮ็ดน้ำขนมจีนให้คนงานเด้อค่ะเด้อน้ำตาล ลงไปอีกตรงเมื่อกี้ เด้อสิซิมมึงเด้อบัดนี้ ชิมดูรสชาติก่อนอร่อยหรือเปล่า ผู้ใดจะกินเอาจานมา ยายเฮ็ด คนงานมีจักคนมื้อนี้ยาย คนงานมาจักคน บอกปกติคนงานเฮาสิมี12คน คั่วเครื่องแกงใส่ยายต้มไก่ฉีกใส่พอ ทักทายตอนเที่ยงค่ะพี่น้องค่ะใกล้จะเที่ยงแล้วล่ะ มื้อนี้ยายเฮ็ดน้ำขนมจีนให้คนงานเด้อค่ะเด้อ อันนี้อาหารเที่ยงคนงานค่ะมื้อนี้ยายอยู่ค่ะยายก็เลยเฮ็ด เป็นขนมจีนให้เขามื้อนี้ เพราะว่าลาบค่ะ ต้มไก่ฉีกใส่เนื้อ เอาเนื้อเพิ่นใส่น้ำขนมจีนค่ะแล้วก็ใส่ปลากระป๋องเด้อค่ะเด้อมากินนำกัน มากินนำกันคนละจานละจาน รสชาติกลมกล่อมเพลินค่ะพี่น้อง เอาอยู่แบบ พี่น้องกันมีอย่างดีเลยค่ะ รสชาติ อันนี้อาหารเที่ยงคนงานค่ะมื้อนี้ยายอยู่ค่ะยายก็เลยเฮ็ด เป็นขนมจีนให้เขามื้อนี้ เพราะว่าลาบดีเลยค่ะ รสชาติ ย่านเขาบ่พอกินค่ะย่านเขากินอิ่มแอแป้เลยค่ะ อ้าวขอบพระคุณหลายเด้อค่ะ ที่ ขับก้อยซอยแซ่เขาก็ได้กินดุแล้วนะเขาว่าเขาบ่อยากซั่นเด้ เจ้เพิ่นถือหวยค่ะ เจ้เพิ่นถือหวยเพิ่นก็เลยซื้ออาหารมาเลี้ยงคนงานกลมกล่อมดีมากๆเลย นี่ค่ะขาโจ ขาโจขาโจ หม้อกำลังเดือดค่ะ เอาน้ำมาใส่อีกก็น่าจะน้อยก่อน ยันบ่พอกินพร้อมค่ะ ต้มไก่ฉีกใส่เนื้อ เอาเนื้อเพิ่นใส่น้ำขนมจีนค่ะแล้วก็ใส่ปลากระป๋องได้ ไปแล้วก็กลับคืนมาเด้นี่ยังว่าคนงานบักหนึ่งนะ ไปแล้วกลับขึ้นมาขึ้นฮอดว่าซั่น เขามันกลับขึ้นมาเฮ็ดนาน่ะ คั่วเครื่องแกงใส่ยายต้มไก่ฉีกใส่พอได้ ไปแล้วก็กลับคืนมาเด้นี่ยังว่าคนงานบักหนึ่งนะ ไปแล้วกลับขึ้นมาขึ้นฮอดว่าซั่น เขามันกลับขึ้นมาเฮ็ดนาน้ำมันบ่ข้นมันได้ยายสิใส่ กะทิอีกจักกล่องน้อยนึงค่ะ ให้มันหอมๆน้ำกะทิค่ะ กลมกล่อมดีมากๆเลย นี่ค่ะขาโจ ขาโจขาโจ ทักทายตอนเที่ยงค่ะพี่น้องค่ะใกล้จะเที่ยงแล้วล่ะ มื้อนี้ยายเฮ็ดน้ำขนมจีนให้คนงานเด้อค่ะเด้อค่ะเด้อมากินนำกัน มากินนำกันคนละจานละจาน รสชาติกลมกล่อมน้ำตาล ลงไปอีกตรงเมื่อกี้ เดี๋ยวสิชิมมึงเด้อบัดนี้ ชิมดูรสชาติก่อนอร่อยหรือเปล่า ผู้ใดจะกินเอาจานมาเพิ่นค่ะพี่น้อง เอาอยู่แบบ พี่น้องกันมีหยังน้ำตาล ลงไปอีกตรงเมื่อกี้ เดี๋ยวสิชิมมึงเด้อบัดนี้ ชิมดูรสชาติก่อนอร่อยหรือเปล่า ผู้ใดจะกินเอาจานมาขนมจีนมา ประมาณ3 โลหรือ4 โลนั่นแหละอยู่ข้างนอกคนเด้อค่ะเด้อมากินนำกัน มากินนำกันคนละจานละจาน รสชาติกลมกล่อม ยายเฮ็ด คนงานมีจักคนมื้อนี้ยาย คนงานมาจักคน บอกปกติคนงานเฮาสิมี12คนยายพร้อมเด้อขอบพระคุณหลายๆค่ะ มาเด้อค่ะเด้อเพิ่นค่ะพี่น้อง เอาอยู่แบบ พี่น้องกันมีหยังนำ มันบ่ข้นปานใดยายสิใส่ กะทิอีกจักต่องน้อยหนึ่งค่ะ ให้มันหอมๆน้ำกะทิค่ะ ขนมจีนมา ประมาณ3 โลหรือ4 โลนั่นแหละอยู่ข้างนอกพุ่นนะ ยายสีกเนื้อไก่ใส่นำเด้อค่ะเด้อมันจั่งเข้มข้นดี ซื้อโอ้ หม้อกำลังเดือดค่ะ เอาน้ำมาใส่อีกก็น่าจะน้อยก่อน ย่านบ่พอกินนะ ยายสีกเนื้อไก่ใส่นำเด้อค่ะเด้อมันจั่งเข้มข้นดี ซื้อโอ้ หม้อกำลังเดือดค่ะ เอาน้ำมาใส่อีกก็น่าจะน้อยก่อน ย่านบ่พอกินค่ะแต่ เด็กน้อยคนน่ะมันบ่มาแล้ว2 คนหรือ3 คนนี่แหละ เพราะว่ามันเป็นหน้านาพร้อมนะคะเนาะมันก็เลยบ่พากันมา ยายใส่ ทักทายตอนเที่ยงค่ะพี่น้องค่ะใกล้จะเที่ยงแล้วล่ะ มื้อนี้ยายเฮ็ดน้ำขนมจีนให้คนงานเด้อค่ะเด้อแวะมาเห็นคลิปคุณยายกะ กดถูกใจให้คุณยายนำเด้อค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์ให้หมู่เฮาเบิ่งนำ กดติดตามน้ำขนมจีนขาโจนะคะ อร่อยน่าทานมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ซื้อขา ขั่วเครื่องแกงใส่ยายต้มไก่ฉีดใส่พร้อมตำ ลงไปอีกตรงเมื่อกี้ เดี๋ยวสิชิมมึงเด้อบัดนี้ ชิมดูรสชาติก่อนอร่อยหรือเปล่า ผู้ใดจะกินเอาจานมาผมค่ะ ต้มไก่ฉีกใส่เนื้อ เอาเนื้อเพิ่นใส่น้ำขนมจีนค่ะ แล้วก็ใส่ปลากระป๋องน้ำตาล ลงไปอีกตรงเมื่อกี้ เด้อสิชิมมึงเด้อบัดนี้ ชิมดูรสชาติก่อนอร่อยหรือเปล่า ผู้ใดจะกินเอาจานมาทับก้อยซอยแซ่เขาก็ได้กินดุแล้วนะเขาว่าเขาบ่อยากซั่นเด้ เจ้เพิ่นถืกหวยค่ะ เจ้เพิ่นถืกหวยเพิ่นก็เลยซื้ออาหารมาเลี้ยงคนงานเพิ่นค่ะพี่น้อง เอาอยู่แบบ พี่น้องกันมีอย่างไร ไปแล้วก็กลับคืนมาเด้นี่ยังว่าคนงานบักหนึ่งนะ ไปแล้วกลับขึ้นมาขึ้นฮอดว่าซั่น เขามันกลับขึ้นมาเฮ็ดนานะกลมกล่อมดีมากๆเลย นี่ค่ะขาโจ ขาโจขาโจ ย่านเขาบ่พอกินค่ะย่านเขากินอิ่มแอแป้เลยค่ะ อ้าวขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่ ดีเลยค่ะ รสชาติน้ำตาล ลงไปอีกตรงเมื่อกี้ เด้อสิชิมมึงเด้อบัดนี้ ชิมดูรสชาติก่อนอร่อยหรือเปล่า ผู้ใดจะกินเอาจานมา ทักทายตอนเที่ยงค่ะพี่น้องค่ะใกล้จะเที่ยงแล้วล่ะ มื้อนี้ยายเฮ็ดน้ำขนมจีนให้คนงานเด้อค่ะเด้อยายพร้อมเด้อขอบพระคุณหลายๆค่ะ มาเด้อค่ะเด้อก้อยซอยแซ่เขาก็ได้กินดุแล้วนะเขาว่าเขาบ่อยากซั่นเด้ เจ้เพิ่นถืกหวยค่ะ เจ้เพิ่นถืกหวยเพิ่นก็เลยซื้ออาหารมาเลี้ยงคนงาน อันนี้อาหารเที่ยงคนงานค่ะมื้อนี้ยายอยู่ค่ะยายก็เลยเฮ็ด เป็นขนมจีนให้เขามื้อนี้ เพราะว่าร้านเพิ่นค่ะพี่น้อง เอาอยู่แบบ พี่น้องกันมีหยังก้อยซอยแซ่เขาก็ได้กินดุแล้วนะเขาว่าเขาบ่อยากซั่นเด้ เจ้เพิ่นถืกหวยค่ะ เจ้เพิ่นถืกหวยเพิ่นก็เลยซื้ออาหารมาเลี้ยงคนงาน คั่วเครื่องแกงใส่ยายต้มไก่ฉีกใส่พอกลมกล่อมดีมากๆเลย นี่ค่ะขาโจ ขาโจขาโจ หม้อกำลังเดือดค่ะ เอาน้ำมาใส่อีกก็น่าจะน้อยก่อน ย่านบ่พอกิน คั่วเครื่องแกงใส่ยายต้มไก่ฉีกใส่พองน้ำมันบ่ข้นมันได้ยายสิใส่ กะทิอีกจักตองน้อยนึงค่ะ ให้มันหอมๆน้ำกะทิค่ะ ย่านเขาบ่พอกินค่ะย่านเขากินอิ่มแอแป้เลยค่ะ อ้าวขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่ โอ้ หม้อกำลังเดือดค่ะ เอาน้ำมาใส่อีกก็น่าจะน้อยก่อน ย่านบ่พอกิน ให้อยู่นำกันได้ตลอด ไปไสเขาก็คึดฮอดเรา ไปไสเขาก็จ่มหาเฮา โอ้ คึดฮอดแม่เด้ เพราะว่าเขาก็ ย่านเขาบ่พอกินค่ะ อยากให้เขากินอิ่มแอ้แป้เลยค่ะ อ้าว ขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่อะไร ไปแล้วก็กลับคืนมาเด้ นี่ยังว่าคนงานบักหนึ่งนะ ไปแล้วกลับคืนมาคึดฮอดว่าซั่น เขามันกลับคืนมาเฮ็ดนาน่ะ คั่วเครื่องแกงใส่ ยายต้มไก่ฉีดใส่พร้อม ย่านเขาบ่พอกินค่ะ อยากให้เขากินอิ่มแอ้แป้เลยค่ะ อ้าว ขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่โจ๋ไก่มากิโลหนึ่ง ยายก็มาต้มเคี่ยวให้มันเปื่อยๆ ก่อนค่ะ มันเปื่อยๆ ก่อนเด้อค่ะเด้อ แล้วจั่งเอามา